ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวถึงแนวทางและหลักเกณฑ์การเปิดสถานที่ทำการของสถาบันอุดมศึกษาโดยเตรียมที่จะเปิดมหาวิทยาลัยทั่วประเทศในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายดีขึ้นรัฐบาลได้กำหนดวิธีปฏิบัติเพื่อที่จะสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้โดยมีมาตรการดูแลที่เหมาะสมรวมถึงการใช้อาคารสถานที่ของสถาบันอุดมศึกษาเพื่อจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการจัดกิจกรรมต่างๆโดยให้มีการประเมินร่วมกันกับทางการแพทย์และสาธารณสุขซึ่งได้ดำเนินการเป็นสามระยะด้วยกันโดยในระยะที่หนึ่งคือเดือนพฤศจิกายนนี้อนุญาตเฉพาะคณาจารย์บุคลากรนักวิจัยและนิสิตนักศึกษาที่เข้ามาปฏิบัติงานจัดการเรียนการสอนหรือทำกิจกรรมในพื้นที่ของสถาบันอุดมศึกษา ระยะที่สองในเดือนธันวาคมกำหนดจำนวนผู้ที่เข้ามาในพื้นที่สถาบันอุดมศึกษาโดยต้องคำนึงถึงการป้องกันการติดเชื้อและภูมิคุ้มกันของผู้ปฏิบัติงานเช่นมีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยร้อยละเก้าสิบของบุคลากรทั้งหมดที่จะเข้ามาในสถาบันอุดมศึกษาขณะที่ระยะที่สามคือเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจำนวนผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่มาในสถาบันอุดมศึกษาซึ่งก็แบ่งออกเป็นสามระยะด้วยกันโดยระยะที่หนึ่งกำหนดไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ในสถานการณ์ปกติระยะที่สองไม่เกินร้อยละห้าสิบของจำนวนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ในสถานการณ์ปกติและในระยะที่สามให้เป็นไปตามข้อกำหนดของภาครัฐหรือพื้นที่ณขณะนั้นขณะที่การเข้ามาปฏิบัติงานทางด้านของการจัดการเรียนการสอนหรือการทำกิจกรรมกลุ่มได้มีการจำแนกตามพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไม่เกินกลุ่มละ ยี่สิบห้า คนพื้นที่ควบคุมสูงสุดไม่เกินกลุ่มละ ห้าสิบ คนพื้นที่ควบคุมไม่เกินกลุ่มละ หนึ่งร้อย คนพื้นที่เฝ้าระวังไม่เกินกลุ่มละ สองร้อย คนและพื้นที่เฝ้าระวังไม่เกินกลุ่มละ ห้าร้อย คนทั้งนี้สถาบันอุดมศึกษาสามารถที่จะกำหนดเกณฑ์หรือว่าเพิ่มเติมลดหย่อนเกณฑ์ต่างๆบางอย่างได้ขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์โดยทั้งหมดนั้นจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่เข้ามาในสถานที่ในพื้นที่ของสถาบันอุดมศึกษาเป็นสำคัญ